อืม หยังล่ะ
ไม่
<laughs> เอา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 เร็ว ปาดพี่น้อง ได้ปนได้ปนปาด
กาใหญ่
ปากกาใหญ่พี่น้องปนหนึ่งเลยไปไปไปหมานแล้วมือนี้
เออ
ส่งฝ่าวแห้งแต่เธอ
ปลาไหลบางหัน เขาต้องมันเขาต้องลงไปว่านจังสัน
แม่นเธอก็ฝ่าวโพด
ปลาขึ้นมา
ฝ่าวก็ฝ่าวพะโล้ อย่าไปเหยียบหม้องมันเปียกเด้อมันสิเมินเด้ ข้างมันข้างหินค่อยๆลงค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เธอลงมานี่นะวะ
ว่ามันเสียงน้ำไหลลง
อืม
หม้องหันติเฮ้ย
เนี่ย
โอ้ สะดุ้งมายกเนาะ
ดึงด้วย ไปบ่
มาอยู่เหรอ มาอยู่แต่ว่ามันสิมาเบิดบ่ โอ้ดัก ปัดปัดอยู่ มันนั่นเพิ่นบ่ตัดง่านี่ออกเนาะ มันเลยเป็นแม่นเวียงก็เป็นเวียงยากๆแหม
แหพื้นนี้เป็นแหคัดใส่อันปลาว่าตัวใหญ่หรือบ่อยู่
แม่น
โอ้มันเป็นพื้นปูนมันเลยขวาง
แม่นมันของปัดปัดอยู่ เอ้าปลาบู
โอ้ยตัวน้อยปานนี้ปล่อยมันตัวเนาะ
ปล่อยโลด
ปล่อยปล่อยพี่น้องปล่อยปลาบูน้อย ไปนะไป
แม่นไต่พุ่นล่ะ ก็สิห้อยเขาเจ้ามาตึกปลานี่แปลนเอิดเติดอยู่นี่ หึ อันเด้อันเด้ ปลาตะเพียนน้อยติ เอาขึ้นมาอย่าจุ่มมันสิหลุดแล้วนั่นสิหลุดแล้วนั่น <laughs> ปลาเจคือปลาตะเพียนปลาเจ
สามตัว
โอ้ ปลาคุยล่ามนั่น นั่น สามตัวอยู่พี่น้อง ได้สี่ตัวอยู่พี่น้องนี่ ที่แรกว่ามันสามตัวได้สี่ตัวอ้าวเริ่มมันแล้ว มีห้อยคนตึกบ่ล่ะเธอ
บ่
<laughs> บ่รับประกันเด้อ เพิ่นบอกให้ตึกหม้องใดห้อยคน <laughs> ย่างตึกเป็นแปลนเป็นแปลนเจ้าของบ่มีห้อยคนตึกตึกอย่างเดียว บ่แม่นน้ำพองนี่นี่
อือป่าบ่อนดีแท้
อืม มันเลิกบ่ฮะ
ลึก
หุ่นปลาแล่นอ้อมเผาอยู่พุ่น <laughs> คิดเอา แท้ๆแน่แท้ๆแน่ปลาสิออกเผาอุ้ย นั่นเห็นบ่พุ่นน่ะ ปลาแล่นอ้อมเผา <laughs> ชึบ จุ่มออกดีๆจุ่มออกดีๆ บ่มีปลาดอก อุ้ยน่าสิถือขึ้นมาหลายๆแน่เนาะ อืม บ่ไกลกันเด้กับหม้องว่างั้น หลบมุมหน่อยๆ อู้สะดุ้งเพิ่นตัวทันทางนั้น <laughs> ไม้ใหญ่เด้นี่เหลียวเบิ่งอันบุ๋มบำบุ๋มบำมาคักปานนี้ พูด เห็นบ่
ก็บ่มีป่าฮะ
แสดงว่าบ่แม่นหม้องเขาเจ้าตึกนี่ ปลาบ่อนดีดีพี่น้อง บ่เอางาไม้เด้อ ไม่เอาหง่าไม้นะ <laughs>
ป่ามันอยู่นี่
อืม
ปลาควาเด้มึงส่ง
แม่น นี่ห้อยเขาเจ้ามาเฮ็ดอั่น
โอ้ยหมองยิ่งป่า
<laughs> หม้องยิงปลาก็สิบ่แม่นไอ้ขวัญนี่ติ
คือที่พ่ออีกคน
อ้ายอยากได้ผักเกษตรน้ำเก็บให้หน่อยเด้อ สองขอก็พอ มันบ่มีหม้องกินหลายดอกนอกจากสองขอนั่นเด้ ขาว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  คันแม่นแหด่างนั่นสิได้กว่านี้อยู่เด้เนาะ
อืมตัวนี้
โอ้โห
สองตัว
สองตัวอยู่ เอ้าอย่าจุ่มเลยถอบักหอยสิออก <laughs> สองตัวอยู่พี่น้อง เอา เอาคือส่งหลายโตแท้มามาบ่ต้องนั่นดอกบักหอยสิออก แต่เหลียวเห็นอยู่นี่สี่ ห้า เอาขึ้นไปพุ่นเลย กลางถนนเลย เอา
ห้าตัว หกตัว
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อืม
นี่หก นี่เจ็ด
อืม บักหอยเพียบ
เออเอาถือกหลายอยู่พี่น้อง
คือบ่ต่ำตึกตักนี่เนาะ
ปลาใหญ่มันก็อยู่กลางๆพุ่นเนาะ เอาจุ่มโลด ปลาเจ
ตัวหนึ่ง
อือเห็นตัวหนึ่งอยู่ ปลาเจมันบ่ออกมักง่ายดอก เพิ่นว่าปลามันถูกยามเช้าพี่น้องปลาง่อมเผาเพิ่นว่า มันอยู่มันขึ้นเป็นหมู่เป็นหมู่ปลาสร้อย
ปลามันบ่ตัวใหญ่มันเลยบ่ต่ำตึก มึงไว้เชอรี่นั่นน่ะ เห็นบ่
อืม มันสินกเด้อ มีอะไรไหม มันบ่เห็นตัวปลาจักตัว
บ่มี บ่มี
บ่มี
โอ้มันอันนี้ดำเนาะ ไก่พด
มันตื่นเนาะ โอ้ยหมาหน่อยเพิ่นก็ได้ จับมันดึงลงน้ำอาบน้ำนี่นะ
ตอง ปาตอง เอา อันนี้เอิ้นใส่อยู่ไปไว้แท้ ได้ เบิ่งหม้องน้ำไหลจั่งซี้ สิมีจักแต้ม
อืม อืมบ่คือน้ำใหม่
บ่มันต้องเป็นยามแลงกับยามมื้อเช้า
อืม ก็เพิ่นว่ามันถูกยามมื้อแลง
นั่นบ่มี
อืมยามแลงกับยามเช้า
ตื่นคน คนย่างไกลกูโพด
เทิงน้ำตื้นๆเนาะใสๆแม่นี่แหมปลามันเดียวเห็นเบิดตั่ว
โอ้ขี้ตมคือขุ่นดีแท้ดำปึ๊ดเลย
คัก ใบไม้ขูลงเน่าลงนี่ ชวบน่ะเห็นบ่ คักขนาด โอ้ยเมื่อย มีอะไรไหม รอบสองลองเบิ่งพี่น้อง เอาไปใกล้ๆไปใกล้ๆพุ่นน่ะปลาแล่นอู้ น่ะว่าแล้วว่าแล้ว คัก อันเลี้ยงงาใหม่ <laughs> โอ้ยจับมันดึกลงน้ำซะบ่นี่แม่ ฮะเอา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  เอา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  จับผม อืมกำลังเป็นตาสั่ง กำลังมักม่วนซ้ำนี่ หยัง ปลาหยัง คือส่งเฮือเฮือ เฮือหยังล่ะ เฮือหยังล่ะ เอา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 เร็ว ปาดพี่น้อง ได้ปนได้ปนปาด
กาใหญ่
ปากกาใหญ่พี่น้องปนหนึ่งเลยไปไปไปหมานแล้วมือนี้